ก็ลุงนี่ก็จะช่วยกันรีแอคเชียซีเรียปุ๊มมันเด็ดนะเชียร์เก็บไปเลยเจอดีนี่ตัดไปชิดๆนะเนาะทายายูทูบเบอร์มาเลยปะเนาะเนี่ยมาวุส่องนี่ดูวุเปียตาปะเนาะโตเลยฉิบกอกมาเลยสรุปอะไรเดียวตัดฉะละดูจิเลยอ่ะเนาะเรทเตอร์ตัว टाइम มาเลยทายายูทูบเบอร์มาเลยเนาะเนี่ยมาจ้องๆนี่โอ้เชียวอะไรล่ะอ๋อจ้องๆวุส่องนี่ดูวุเปียตาอันนี้คิมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะใส่ง่ายอยู่นั้นเนี่ย น่ารักมากเลยอะบางโรงเรียนเขาก็จะมีตาหรือว่าป้ายชื่อด้วยนะคะแต่คิมก็ไม่อยต่อไปก็จะเป็นผ้าถุงห่วซิ้นนะคะกระโปรงรอบนี้เนี่ยคือส่งตรงมาเลยเหมือนแน่นอนโอ้ยาวมากเวลาใส่ก็งานมากเลยก็จะมีที่เกี่ยวแบบเนี้ยประมาณนี้นะคะทุกคนไม่รู้ว่าจะใส่เนาะมาเจ้าเก่งว่เลยเหนะ็นในคลิปต่างตมาน้องๆส่วนมา,ากก็จะใส่เป็นรองเท้าแตะเนาพักเียน้ที่นู่นเขาก็ปล่อยผมได้นะชิ้นนี้เลยเนาะคิว่าคิมใส่แล้วเหมือนผูไปสอนนักเียมาก่อนง้นเดี๋ยวคิมลองเปลี่ยนทรงผมนะคะ เจ็ดเซนติเมตรเลยเครื่องนี้มาม่าดีใจเลยไหมเนาะฉีน้ำหอมนิดนึงหอมกลิ่นแป้งของไปเรียนมากเจ๋งไหมชุดนี้สวยเรียบร้อยมากนิ่งกะละบ้าทุกคนให้ชุดนี้กี่คะแนนคะคลิปหน้าอยากให้เคียบใส่ชุดอะไรคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะแต่เดี๋ยวต้องตัดเสินใครเซนิมานี่ใครเซนิมานี่มัวร์ตัวนี้จ้าไม่ตัวับสีดไปยังดี

တက်တယ်ရီရ။ပြတ်တယ်ရီဘယ်လိုလဲ။ဒီမှာတက်တယ်ရီ။တက်တယ်ရောင်ရကြီးသွားနေတယ်ဒီမှာ။ဒီမှာဘုမပြတော့တာ။အခုမှရင်းပီးတော့လိုက်တက်သွားတာ။ကမမပါပါပြားလာပြီ။တက်တယ်ဘယ်လိုလဲ။ရိုက်တာ။ဒီမှာတက်တယ်နေ။သူမခတ်တက်တယ်။ရေမတ်တော့ဒီတက်တယ်သွားလာ။တို့ရလာပြီတော့ကိုလူ။ဒီရကဘာလဲတော့။အနာကိုအကြည့်မကြည့်တော့ရ။ဟေ့။ရေမတ်တော့တက်တယ်သွား။ဒီလူတွေရတော့ဗျာ။ကြည့်ရတာပုံနေမှလည်းခွေးလို။ 买蜂蜜嘛来说嘞，捡捡篓子嘛，捡捡的话，蜂蜜嘛来说哪辈子？哎，给我手机嘛，阿妈给我买一堆菜回来。哎，你别。阿龙妹妹，阿坤你妈那个不拉狗的了，别。你忘呢？狗，都在哪里？你妈的呀！就不让你来修，修，修，讨厌的，脏了。 যদি মই ভিডিঅ' নিজে ইউটিউব চেনেল দি যাব নে